ยาเพลี้ยตัวเก่งตัวแรงของเข้าแล้วนะคะเซตมิดานะคะ ลูกค้าตัวเด็ดเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นอิมิดาโคพริดที่เข้มข้นที่สุด ลูกค้าลองสังเกตดูเลยอิมิดาโคพริดนะคะนะถ้าเป็นสูตรน้ำแบบทั่วไปจะอยู่ที่ 10%ลูกค้า แต่ขวดนี้บอกเลยว่า 35 ค่ะลูกค้านะเข้มข้นที่สุดเป็นยาเก่งยาแรง แต่สูตรเย็นค่ะบอกไว้ก่อนเลยนะอิมิดาโคพริดนะคะลูกค้านะเป็นสารที่จบได้ทุกเพลี้ยลูกค้าเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยหอยเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยกระโดดได้หมดทุกเพลี้ยค่ะ ป้องกันและกำจัดนะคะนะแถมแมลงหวี่ขาวด้วยด้วงหมัดผักแมลงบั่วลูกค้าใช้ได้หมดเลยค่ะ ป้องกันได้กำจัดได้นะคะนะเป็นสารที่ออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะ ทั้งกินตายถูกตัวตายนะคะนะดูดซึมผ่านท่อน้ำทั่วต้นเลยลูกค้าจะซึมผ่านใบก็ได้นะคะลูกค้านะตัวนี้บอกเลยว่าออกฤทธิ์ไวที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าเขาเข้มข้นมากลูกค้าร่วงได้เลยค่ะ แต่เป็นสูตร SC นะคะลูกค้านะก็คือเนื้อครีมค่ะ เป็นยาเย็นนะคะ สามารถฉีดผ่าดอกได้ได้หมดเลยลูกค้า ทุกพืชทุกช่วงใช้ฉีดพ่นได้หมดเลยค่ะ อัตราใช้นะคะนะประมาณ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะลูกค้าอยากให้ลองค่ะเด็ดจริงค่ะ ของเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ